สวัสดีค่ะนักเรียนและนักเรียนที่อยู่โรงเรียนปลายทางทุกโรงเรียนนะคะ และสวัสดีคุณครูปลายทางทุกท่านนะคะวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่สาม ในเนื้อหาสาระประวัติศาสตร์นะคะภาคเช้านี้ชั่วโมงที่สามเราเจอกันในเนื้อหาประวัติศาสตร์นะคะภาคบ่ายเราก็จะเจอกันในเนื้อหาสาระสังคมศึกษาเช่นเดียวกันแต่เป็นสาระนะคะสาระอื่นๆวันนี้ตรงกับวันอังคารที่สามสิบเอ็ดเดือนมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะวันนี้สิ้นเดือนอีกแล้วสิ้นเดือนมกราคมเราเหลือเวลาเรียนอีกหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์เรามีวันหยุดอีกไหมเรายังไม่ทราบนะคะเดือนมีนาคมเราก็จะสอบปลายภาคกันต้นเดือนนะคะคุณครูกำหนดวันสอบแล้วเราจะสอบวันที่ห้าวันที่หกเดือนมีนาคมนะคะสอบเสร็จแล้วเด็กๆก็ได้หยุดแต่คุณครูนั้นต้องมีงานเตรียมไว้เยอะแยะเลย คุณครูยังไม่หยุดแต่เด็กๆก็เป็นไงคะลูก เมื่อเราจะสอบเราก็ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องอะไรคะ เด็กๆตอนนี้ต้องเริ่มอ่านหนังสือเยอะๆแล้วก็บอกว่าใฝ่รู้ใฝ่เรียนจะเป็นประโยชน์กับเราเช่นอ่านหนังสือเรียน อ่านหนังสืออื่นๆหรือ ทบทวนเนื้อหาทำการบ้านทุกวิชาเด็กๆก็จะได้ความรู้นะคะวันนี้คุณครูมีข่าวมาฝากก่อนที่เราจะเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะข่าวแรกที่จะนำมาฝากวันนี้ก็คือข่าวใน จากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่อยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นว่านะคะเวลามีข่าวเนี่ยอยากจะนำมาฝากก็เพราะอะไรล่ะให้เด็กๆได้ความรู้ด้วยนะคะเป็นประโยชน์แก่ตัวเรา เป็นประโยชน์แก่ สังคมของเรานะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายหัสวุฒิ วิ วิทิตวิริยกุลนะคะประธานศาลปกครองนำตุลาการศาลปกครอง ชั้นต้นเฝ้า ถวายสัตย์ก่อนปฏิบัติหน้าที่ก็คือถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนที่เราจะปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมคะเวลานายกรัฐมนตรีพาคณะรัฐมนตรีเข้าก็เป็นการถวายสัตย์ปฏิญาณนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่พวกเราควรจะได้เรียนรู้นะคะเราเด็กๆเรารู้ในเรื่องของการปกครองระบอบประชาประชาอะไรคะ ธิปไตยเก่งมากเลยประชาธิปไตยนะคะมีตุลาการศาลปกครองอยู่ในรัฐธรรมนูญเราต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายนะคะกฎหมายที่สิทธิเด็กๆสิทธิของ บุคคลนะคะทำไมเราสิทธิเด็กเราเรียนไปแล้วนะคะสิทธิของบุคคลเราเราอยู่ได้เพราะเรามีกฎหมายคุ้มครอง คุณครูตีเด็กๆถึงขั้นบาดเจ็บ คุณครูมีความผิดไหม คุณครูมีความผิดไหมคะเด็กๆคุณครูไม่ผิดเหรอผิดนะคะ มีกฎหมายคุ้มครองเด็กๆอยู่คุณครูตีเด็กคุณครูมีความผิด นะก็ได้รับโทษไปเด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆทำผิดคุณครูตีคุณครูทำโทษคุณครูไม่ผิดเพราะเป็นการตักเตือนแต่ทำโทษไม่ใช่ขั้นรุนแรงนะคะแค่ให้รู้ แล้วก็ไม่ปฏิบัติอีก เพราะฉะนั้นเรามีกฎหมายรัฐธรรมนูญปกครองดูแลประเทศอยู่นะคะ เรื่องการเข้าเฝ้าเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นหน้าที่ของฝ่ายตุลาการศาลปกครองนะคะพระองค์ทรงแนะตุลาการศาลปกครองให้สร้างปึกแผ่นให้กับแผ่นดิน นะคะ แล้วก็ให้พระราชทานได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาส นี่ก็เป็นเรื่องที่ฝากเด็กๆนะคะว่าเราอยู่ในสังคมเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของเราเอาเรื่องที่สองเป็นเรื่องของเราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูให้เห็นถึง โบราณสถานนะหนังสือพิมพ์จะเอียงไปนิดนึง เขาบอกว่าพังทลายนี่ก็เป็นโบราณสถานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอายุหลายร้อยปีเราเรียนไปแล้วโบราณสถานคือสถานที่ก่อสร้าง แล้วก็เป็นไงคะลูกสร้างติดอยู่กับพื้นดินเคลื่อนย้ายไม่ได้ เคลื่อนย้ายไม่ได้เราก็ไม่สามารถที่จะไปขุดเคลื่อนย้ายไปไว้ที่อื่นไปจังหวัดอื่นได้นะคะ พังทลายหัวข้อข่าวบอกว่าแนวกำแพงวัดมหาธาตุภายในอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพังทลายลงมาสาเหตุเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ จาก น้ำท่วมอยู่เป็นเวลานาน เด็กๆได้ยินข่าวใช่ไหม ตอนช่วงเดือน เดือนก่อนปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่แล้วยังน้ำยังเป็นไงยังต้องดูแลกันอยู่เลยก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาใช่ไหมคะลูกน้ำท่วมหนักแล้วก็การท่วมนานนี่แหละทำให้ดิน นะคะแล้วก็สภาพของโบราณสถานเนี่ยชำรุดทรุดโทรมไปด้วย นะคะทางกรมศิลปากรซึ่งจะต้องเตรียมบูรณะคาดต้องใช้เวลาประมาณปีหนึ่งปีจะแล้วเสร็จนะคะนี่ตัวอย่างโบราณสถานที่เราเรียนไปแล้วนำมาฝากเด็กๆในเรื่องของอะไรคะ ในเรื่องของการ ดูแลโบราณสถานซึ่งกรมศิลปากรจะต้อง จะต้องซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ อ่ะฝากไว้สองเรื่องแล้ว คราวนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งก็บอกว่าน้ำท่วมเนี่ยหลังจากน้ำท่วมเนี่ยอะไรจะตามมา โรคภัยไข้เจ็บก็ตามมานี่เป็นไงวันนี้หัวหินของเราฝนตกหนักมากนะคะแล้วก็เด็กๆก็ไม่สามารถจะลงไปเข้าห้องน้ำข้างล่างได้ใช่ไหม เห็นถึงฝนมาแล้วนะคะหัวหินของเรามีฝนตอนนี้ อ่าคุณครูคุณครูไม่ได้เอามาเหรอเรื่องหาที่จะเล่า อ่านะคะวันนี้อ่ามีเรื่องที่อยากจะเป็นเรื่องอะไรล่ะสนุกสนุกให้เด็กดูอีกนิดนึงอ่ะคุณครูไว้ไหนแล้ว อ่ามาดูภาพ อากาศหนาวจนกระทั่งเป็นไงคะ อ้าวมาดูซิเดี๋ยวครูเล่าให้ฟังนิดนึงเกิดเหตุเกิดที่ต่างประเทศนะคะหนาวจัด น้ำแข็งและหิมะเกาะหนวดเครานักกีฬา ระหว่างการแข่งขันสเก็ตความเร็วระยะทางสองร้อยกิโลเมตรนะคะ ที่รัฐคารินเทียทางใต้ของประเทศออสเตรีย อากาศหนาวมากเมืองไทยเราอากาศเป็นไงคะลูกฝนตกใช่ไหมอากาศร้อนฝนตก แต่ ประเทศอื่นอากาศหนาวหิมะมาเกาะหนวดเกาะเครานี่แสดงว่าเย็นจัดไหมคะ เย็นเย็นมากเลยนะคะ เอาอีกภาพหนึ่งหิมะ นี่ก็หิมะปกคลุมต้องเดินเป็นไงล่ะต้องเดินท่ามกลางหิมะให้เห็นถึงประเทศอื่นประเทศอื่นเขาอากาศหนาวจัดประเทศเราก็ต้องเป็นไงคะลูกต้องดูแลในเรื่องของอากาศดูแลเรื่องสุขภาพด้วย อ่ะมาดูภาพตลกอีกภาพหนึ่งนะคะ ตลกต้านโหดอ่านะคะนี่ก็เป็นการแต่งตัวชุดตลกร่วมกันต่อต้านการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษา นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้เห็นการ การแต่งตัวตลกเราก็ทำให้เราเป็นไงอารมณ์ขันไปด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากในเรื่องของข่าววันนี้นะคะ เอาละเราไปเตรียมตัวในเรื่องของการเตรียมความพร้อมคุณครูบอกว่าวันนี้ฝนตกเดี๋ยวเราจะพากันไปดูเมฆดูฝนว่าวันนี้จะได้ เป็นนักพยากรณ์อากาศบ้างนะคะใครอยากจะเป็นผู้สื่อข่าวใครอยากจะเป็นนักพยากรณ์อากาศก็ต้องสังเกตนะคะดินฟ้าอากาศในแต่ละวันเอาทั้งหมดยืนขึ้นทั้งต้นทางและก็ปลายทางค่ะ วันนี้ใครจะพยากรณ์อากาศให้คุณครูบ้างนะคะทั้งหมดจัดแถวนักเรียนปลายทางด้วยนะคะทั้งหมดจัดแถว แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สามและแถวที่สี่นะคะไหนเอามือแนบลำตัวสิลูกใครยังห่วงเล่นดินน้ำมันอยู่อีก เก็บดินน้ำมันก่อนลูก อ้าวทั้งหมดแถวตรง เพื่อนๆปลายทางของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะขยายแถวลงไปอีกสิลูกขยายแถวเพราะว่าเพื่อนแตะไหล่คนหน้าเนี่ยแถวที่สี่สามเนี่ยยังยังไม่แตะไหล่คนหน้าเลย อ้าวพร้อมแล้วนะคะวันนี้เราจะไปเป็นเมฆเป็นฝนกันอากาศกำลังเย็นข้างนอก อ่านะคะขยับแขนขยับขาไว้
ฉันคือเมฆ ฉันคือเม
ร้องไปด้วยค่ะลูกร้องไปด้วย
ลอยไปลอยมา อยู่บน
บนฟากฟ้า
ลอย
ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อย
ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็น
เย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามาเข้ามารวมตัวกัน
มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ อ่าปลายทางโรงเรียนอื่นๆด้วยนะคะร้องไปด้วยลูก ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ขยับขาไว้ขยับขาไว้
ฉันคือเมฆ
ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า
ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้น
บนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามาเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ
ฉันคือเมฆ
ฉัน คือเมฆ
ลอย
ไปลอยมา
อยู่
บนฟากฟ้า
ลอยไปลอยมา
ลอยมาลอยไป วันนี้เด็กๆของคุณครูน่ารักมากนะคะเรามาเตรียมความพร้อมกันแล้วเราก็มาเรียนเนื้อหาต่อจากครั้งที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วอ่ะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองและก็นักเรียนปลายทางทุกโรงเรียน ปรบมือสามครั้ง อ่ะเอาใหม่ปรบมือห้าครั้ง เอาคราวนี้คุณครูขอฟังเป็นรายกลุ่มดีกว่านะเอากลุ่มที่สองก่อนกลุ่มที่สองปรบมือห้าครั้ง โอ้เก่งมากนะคะกลุ่มที่หนึ่งปรบมือห้าครั้ง โอ้ไม่แพ้กันเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูให้รางวัลคะแนนกลุ่มละหนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่ดีกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองและนักเรียนปลายทางทุกโรงเรียนนะคะกลุ่มละ สองพัน คะแนน วันนี้ให้คะแนนแล้วเรามาดูเนื้อหาต่อเด็กๆได้เรียนในเรื่องของ โบราณวัตถุไปในครั้งที่แล้ว